กระแตอาร์สยามน้ำตาไหลถูกโตชิแฟนหนุ่มขอแต่งงานแล้ว เป็นเซอร์ไพรส์สุดอลังการที่โตชิตั้งใจเตรียมไว้ให้กับว่าที่เจ้าสาวพร้อมแขกที่ไปร่วมเป็นสักขีพยานรักอย่างมากมายเลยทีเดียว ว่าที่เจ้าบ่าวยังได้บอกกระแตต่อหน้าคนนับร้อยอีกว่าผมอยากใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับที่รักทำเอากระแตน้ำตาไหลก่อนจะโชว์ช็อตหวานจุ๊บกันต่อหน้าพยานรักทั้งหลายเป็นโมเมนต์ที่โรแมนติกอบอุ่นและซาบซึ้งอย่างมากเลยล่ะค่ะแต่ที่เซอร์ไพรส์ไปกว่านั้นหลังจากที่สาวกระแตตอบรับแต่งงานกับแฟนหนุ่มฝ่ายชายก็ขอหมั้นเลยทันทีในวันเดียวกันปลดม่านด้านหลังเผยให้เห็นญาติผู้ใหญ่ครอบครัวทั้งสองฝ่ายนั่งรออยู่ด้านก่อนแล้วเล่นเอาสาวกระแตอึ้งเลยทีเดียว กระแตอาร์สยามน้ำตาไหลถูกโตชิแฟนหนุ่มขอแต่งงานแล้ว เป็นเซอร์ไพรส์สุดอลังการที่โตชิตั้งใจเตรียมไว้ให้กับว่าที่เจ้าสาวพร้อมแขกที่ไปร่วมเป็นสักขีพยานรักอย่างมากมายเลยทีเดียว ว่าที่เจ้าบ่าวยังได้บอกกระแตต่อหน้าคนนับร้อยอีกว่าผมอยากใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับที่รักทำเอากระแตน้ำตาไหลก่อนจะโชว์ช็อตหวานจุ๊บกันต่อหน้าพยานรักทั้งหลายเป็นโมเมนต์ที่โรแมนติกอบอุ่นและซาบซึ้งอย่างมากเลยล่ะค่ะแต่ที่เซอร์ไพรส์ไปกว่านั้นหลังจากที่สาวกระแตตอบรับแต่งงานกับแฟนหนุ่มฝ่ายชายก็ขอหมั้นเลยทันทีในวันเดียวกันปลดม่านด้านหลังเผยให้เห็นญาติผู้ใหญ่ครอบครัวทั้งสองฝ่ายนั่งรออยู่ด้านก่อนแล้วเล่นเอาสาวกระแตอึ้งเลยทีเดียว